สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องเมื่อสักครู่ทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหำน้อย channel ครับ อ่ะครับมื้อนี้มาเก็บเวทีครับ อยู่ที่สนามบั้งไฟบ้านตะโกนตำบลตะโกนอำเภอเมืองจันทร์จังหวัดศรีสะเกษครับ
ข้อหางร้อยนะ
หลังจากที่มาตั้งบ้องมือควันนะครับตั้งช่วงค่ำๆนะครับ
เกียดคุณควันเจ้าของกันละ
ตั้งจนหอดมืดนะมื้อนั้น
ควันโปรยปลายออกมาอีก
หามาแต่ท่าดำนะครับ มื้อนี้ก็มาเก็บครับพี่น้องครับตอนประมาณหาโมงแรง ตอนนี้กำลังมาครับกำลังมานั่งมานั่งร้าน
จะเป็นป่าขาวนะจะเป็นป่าขาว
เป็นงานบุญบั้งไฟครับ
เริ่มนมเขาแห้งแล้วเด้อข้อหางนะ
บรรยากาศในงานครับโอ้ คนร้ายครับพี่น้องครับ โอ้บั้งไฟ ไปอีกแล้ว
จะเป็นป่าคนเดียวนะครับจะเป็นป่าคนเดียว
ตอนนี้จันบอยกำลังมั่งหันมั่งหัน ตอนนี้รถทุ่งรอเขามาบ่ได้นะครับเพราะว่า รถติดครับทางเต็มครับทางตัน เขามาบ่ได้รถหลายแห่ง นัดตอนนี้สิมั่งกล้องไว้ครับ มั่งกล้องไว้แล้วก็จังสิว่าค่อยค่อยสิ เอารถเข้ามาใส่เนี่ย
เคลื่อนตัวในฝ่าเปิดยาวเด้อ หลุดมาฝ่าขาวนะ เกิดตัวในฝ่าขาว กลางเมฆดำนะ
นี่อยู่คนละกำไฟ
ต้นสายไฟ ตามต้องยกห้าสูงนะครับ
นะครับขออย่างเก็บร้านแป๊บนึงครับ
กันเบิ้งน้ำกัน
เอาแล้วลงกันมาเนี่ย โอ้โอ้
อ่ะ ดูตาดีก็เห็นแล้วล่ะ ร้อย หกสิบผ่านไป ร้อยหกสิบผ่านไปแล้ว แต่ตัวนี้ปากอำเภอนะ หลุดหลอดมา เป็นช่องน้ำเงินนะ
เก็บเวทีครับเก็บเวทีเรามาลงเฉพาะเวทีนะครับวันนี้ อม
ร้อยเก้าสิบผ่านไป เลื่อนโตเข้ามาขาวอีกทีนึงราชวัลเหลี่ยมมากขาวปุยๆนะครับ ปุยบางๆ
ทำแบบแล้วถอยยังไม่ไหว
เหลื่อมมาก
สั้นมันวาง ไปไป ไปมันเสียไปนี่
ทางกล้องที่ไปได้แล้ว
เก็บไปเดียวเท่าละ
มันหลวม
เดี๋ยวแป๊บเลยครับ
สองร้อยยี่สิบผ่านไป ยังคงเส้นคงว่านะครับ
ตอนนี้กำลังเอารถเขามาใส่เวทีครับ ต้องถอยเขานะครับเพราะว่า ข้างในบ่มีหม่องกลับรถครับ ต้องถอยอย่างเดียวเลยครับถอยยาวถอยยาวๆ ถอยยาวๆถอยยาวๆ งานนี้ถอยยาวครับนะครับมองก๊กสะแบงครับก๊กใหม่นะ เลยมาเลยมาเลยมาเลย
ด้านซ้ายของปลาขาวปุย
ฟาดหมวกพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวลงมาจากตั้งนี้
หมวกมีแต่ตัวอันงามๆครับโอ้ย
ทางจุกมันจะของนี่ละ อยากไปถอดกัน มันหลวม ขาลายบางๆนะครับขาลายบางๆ ร้อยเจ็ดสิบผ่านไป อ่าเบิ่งกันไปครับเบิ่งกันไป เส้นขาวบางๆนะครับตำแหน่งหางเส้นขาวบางๆตัดถูกมองมากระเบาได้นะ คอยโยกคอยเคลื่อนตัวเบาๆ สบายใจได้นะครับชัดเจนตั้งแต่เริ่มต้น
เอามาพอแล้วมา เอาละพอแล้ว
สองร้อยสิบคะแนนผ่านไป ด้านบนของขาวแจ้งนะครับ เคลื่อนโตเขาขาวแจ้งไป
เอาอยากเอาของขึ้นเลยครับ เอาครับพี่น้องครับตอนนี้เขาก็เก็บ
คนยังติดบางๆนะ
ตอนตอนนี้เขาก็เก็บ เก็บของเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วครับพร้อมกลับบ้านครับ
ผสมศักดิ์ศรีเครื่องรถ
ขาขาขามาคือมันมีขยายวะขาก็มีขยายวะ
คอยโยกคอยเคลื่อนโตหัวเป็นฐานหางเป็นตะเกียงตัวฟาด
เรียบร้อยครับพร้อมกลับบ้าน
ก่อนยังโปรยปลายตลอด หาเป็นกันไปนะครับเป็นรูปลักษณ์ตัวใหญ่ๆนะครับ
อ่ะครับพี่น้องคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงส่ำนี้ครับพบกันคลิปหน้า ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับสำหรับคลิปนี้
เก็บตัวนี้ฝากคนเดียวนะ ด้านบนของ
สวัสดีครับผม
ตรงวัดเจ้าของ
คลิปไปยาวคลิปสั้นๆนะครับ